สวัสดีครับ พีพี รถตู้นะครับผมวันนี้เลิกดีนะครับส่งมอบรถตู้ VIP นะครับเงินสด ลูกค้าเดินทางมาจาก จังหวัดระยองนะครับผมระยองฮิ คันนี้สั่งแต่งภายในนะครับ สั่งแต่งใหม่นะครับผมตามลูกค้าต้องการเลย ลูกค้าต้องการแค่ภายในก่อนนะครับผมเดี๋ยว ชุดรอบนอกแม็กยางสเกิร์ตอะไรพวกนี้เดี๋ยวลูกค้าจัดการเองนะครับ เน้นภายในนะครับผมที่นี่สวยนะครับลูกค้าบอกที่นี่สวยมาก ก็กำลังเช็คเครื่องเสียงนะครับผมคันนี้ไม่ได้ถ่ายลงนะครับ ไม่มีเวลาด้วยครับผม คุณพ่อชอบใจใหญ่เลย วันมาจองมาซื้อไว้ไม่ได้เห็นนะครับไม่ได้เห็นคุณพ่อไม่ได้มาด้วยวันนี้มาดู รถก็ชอบใจนะครับ <laughs> ตกใจเลย จำได้ไหมเอ่ยคันนี้ 6251 ก่อนหน้านี้แต่ง V8 นะครับผมลูกค้าต้องการรถปีนี้นะครับก็เลย หรือแต่งใหม่ รับรถรับเล่มกลับบ้านเลยครับผมวันนี้ คันนี้ปี 13 เครื่อง 2005 นะครับผมที่เคยลงไว้ วันนี้หวยออกด้วย ต้องเสี่ยงดวงกันหน่อยแล้วครับผม เผื่อได้เงินคืนนิดๆหน่อยๆ
ไม่มีอะไรหรอกเพราะว่าพวกเนี้ยมันเป็นรถมาจากที่
ก็ท่านไหนกำลังตัดสินใจซื้อรถตู้ VIP นะครับผม เข้ามาคุยมาดูรายละเอียดได้นะครับ มาเลือกรถไปแต่งได้นะครับผม อยากได้ลายไหนแบบไหนสั่งได้นะครับ สั่งได้ เพราะว่าถ้ารอผมแต่งอยู่ก็มันมีปีบางทีมันปีรถมันไม่ใช่ที่ลูกค้าต้องการนะครับ ก็แนะนำให้มาเลือกตัวรถดีกว่าครับ ตามที่ลูกค้าต้องการก่อน แล้วเรื่องแต่งเดี๋ยวว่ากัน เรื่องแต่งมันสั่งกันได้อยู่แล้ว สนใจนะครับ โทรสอบถามมาได้นะครับ เบอร์ 0999177115 พีพี รถตู้นะครับผม เปิดบริการทุกวัน ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวไปปล่อยรถก่อน ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ